อร่อยจนช้อนกระเด็น
No, don't leave me.
ใส่ไข่แล้วใส่เครื่องด้วยได้ไหม
ได้ครับ
ทั้งไข่ทั้งเครื่อง
ตัวนี้แห้งมันอ่าต่อไปครับ
ไข่เหนียว
ไข่ข้าวเหนียวข้าวเหนียวมีไหมข้าวเหนียวหมดครับ
ไข่ไข่เผือก
ไข่เผือกโอเคครับ
อ่ะเจ่เจ๊ก้อยนะจ๊ะตอนนี้อยู่ที่ร้านไอศครีมเจริญผลไอศครีมเรียกว่าแบบร้านนี้เนี่ยคือสมัยก่อนเนี่ยมาพิโลกตั้งแต่สมัยเด็กๆคือตอนนี้เจเจอายุห้าสิบสองปีใช่ป่ะไอศครีมร้านนี้ก็มันน่าจะอายุประมาณนี้น่าจะมากกว่านี้ด้วยอย่าไปถามเจ้าของร้านก่อนขายมากี่ปีแล้วและที่เด็ดก็คือไอศครีมใส่ไข่นะจ๊ะ อร่อยเวอร์อร่อยเวอร์ใครเป็นเด็กพิโลกคงรู้จักดีนะคะ นี่นะคะคือร้านเนี้ย ไข่ ไข่อ่ะเขาจะตอกเป็นฟองมาแล้วเรามาตีให้แตกเองใช่ป่ะมันไม่เหมือนของกรุงเทพใช่ป่ะเวลาเป็นของกรุงเทพเนี่ยเขาจะเอาไข่เนี่ยไปตอกในกระถางในถังไอติมก่อนแล้วไข่มันแข็งแต่ที่นี่เขาจะเป็นแบบนี้นะและนี่คือใส่เครื่องด้วยเผือก เห็นปะ ยอดยอดสุดยอด อร่อยจนช้อนกระเด็น กินใหม่ นี่ขายมากี่ปีละ
เจ็ดสิบกว่าปีครับ
นะ
แต่ว่าผมมารุ่นที่สาม
รุ่นที่สามเหรอ
รุ่นที่สองครับ
รุ่นที่สอง
นี่แม่ยายผมครับ
อ๋อเจ็ดสิบกว่าปีก็ยังว่าเราอายุห้าสิบสองเราก็มีร้านนี้แล้ว เจ็ดสิบปีคุณผู้ชม ต้องมากินนะ ไอติมในตำนานนะจ๊ะไอติมเจ็ดสิบสองปีไอติมเจริญผลพิษณุโลก ใครมาแวะมาด้วย เก้าโมงเช้าถึงสามทุ่มทุกวันนะคะแวะมาได้เลยที่ไอติมเจริญผลอยู่ตรงหอนาฬิกานะจ๊ะ